สวัสดีครับ ทุกทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับ ช่อง ต้นบังเอิญรีวิวปลากิ๋นปลาแอ่วนะครับ วันนี้มาพบกับเมนูนี่นะครับแทนแทนแทน ปลานึ่งน้ำจิ้มสามรสนะครับ อันนี้เป็นฝีมือตากล้องครับนี่ฝีมือตากล้อง ทำเอง นักเลงพอนะครับ ครับมามากินกันได้เลยนะครับ วันนี้ประกอบไปด้วยปลานิลตัวโตๆนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะครับ บะแตง แล้วก็ผักสลัด แล้วก็ มีขาว แล้วก็น้ำจิ้มนะครับนี่ครับน้ำจิ้มฝีมือตากล้องนี่ครับ รับรอง แซ่บหลายแน่ๆนะครับ มาครับเรามากินด้วยกันเลยครับ วันนี้นะครับ ประเดิมด้วยจิ้มปลาก่อนจิ้มปลาก่อน อืม ชิมปลาน้ำจิ้มสามรส อืม เหมาะนะครับ นี่ครับวิธีกิน ขออนุญาตเปิดมือ ใช้มือเลยแล้วกัน ล้างมือเรียบร้อยนะครับครับ นี่ นี่ครับ ทุกคน ใส่ลงไปจะอี้เลยนะครับ แล้วก็บล็อกปลามาเห็นน้อยนี่ครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้ม สามรส อย่างน้อยนะครับ นี่ เอาละครับ อืม อืม อืมอืม อร่อยครับ ครับผม อืม ผักสลัด กาสันปอก เหมาะเจนล้ำ ลำเจนเหลือ นะครับ น้ำจิ้มขอบอกว่า ออกหือบึ้งบึ้ง มาเลยเนี่ย นะครับอืม อร่อยแต๊ๆ เหมาะ บ่มีใผเยียะกับข้าวลำเต้าตากล้องละ อืม โอเคครับ ขอคำโตๆ เผ็ดละ นะครับ กิ๋นข้าวแลงตวยกั๋นนะครับ อืม โอเคครับ <coughs> สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลก์ กดติดตามนะครับ ฝากช่องนะครับ ของผมด้วยนะครับ ฝากกดไลก์ กดติดตามนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ สำหรับช่องต้นบังเอิญปากิ๋น ปารีวิว วันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ